อ้าวเริ่มแล้ว สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับรายการ Break the Line นะครับ โอ้โห วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องอะไรนะครับ เคยได้ยินไหมครับ เวลามีนักเตะสักคนเนี่ยจากลีกอื่นไม่ว่าจะเป็นบุนเดสลีกาเกาโชซีรีอาลีกเอิงฝรั่งเศส หรือลาลิก้าสเปนนะครับ หรือลีกรองๆอย่างพวกลีกโปรตุเกสลีกฮอลแลนด์นี้จะย้ายเข้ามาสู่ทีมในพรีเมียร์ลีกและก็มักจะมีคำพูดว่าเฮ้ยซื้อตัวจากลีกอื่นมาเนี่ยมันจะปรับตัวกับพรีเมียร์ลีกได้เหรอเดี๋ยวจะซื้อมาพังหรือเปล่านะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เรามาตอบคำถามนี้กันนะครับ <laughs> ว่าในพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับตัวจากลีกอื่นที่ย้ายมาเนี่ยส่วนใหญ่พังหรือปังกันแน่นะครับแต่ว่าก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับต้องเท้าความนี้นะครับว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยณเวลานี้เนี่ยถือว่าเป็นลีกที่ดีที่สุดในโลกนะครับทั้งในแง่ของการเงินในแง่ของความแข็งแกร่งของทีมนะครับในแง่ของการที่มีซูเปอร์สตาร์เข้ามาอยู่มากมายนะครับแล้วถ้าเราดูกันจริงๆเนี่ยประโยคนี้ก็เป็นประโยคที่มีมาตั้งแต่สมัยอดีตกาลแล้วนะครับอย่างที่มีคนสงสัยว่าเฮ้ยเลโอเนลเมสซี่เนี่ยมาเล่นพรีเมียร์ลีกจะรอดไหมเจอสโต๊กเสียบขาหักหรือเปล่าซึ่งผมก็ทำคลิปไปแล้วนะครับไปย้อนดูได้นะครับในคลิปเมสซี่เนี่ยมาเล่นพรีเมียร์ลีกได้ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีคนสงสัยมาโดยตลอดนะครับเรื่องนักเตะที่ย้ายมาจากลีกอื่นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับซึ่งแน่นอนว่ามีทั้งคนที่มาแล้วก็ดับหลายๆคนนะครับแล้วก็มีคนที่มาแล้วเกิดหลายๆคนผมยกตัวอย่างคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเด็กน้อยจากโปรตุเกสจากสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับย้ายมาแมนยูตั้งแต่อายุยังน้อยสุดท้ายเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกเห็นไหมแจ้งเกิดหรือบรูโน่เฟอร์นันเดสใช่ไหมนะครับย้ายมาจากลีกโปรตุเกสตอนอยู่ลีกอิตาลีก็ยังเล่นไม่เท่าไหร่เลยนะครับย้ายมาจากลีกโปรตุเกสมาก็แจ้งเกิดหรือเควินเดอร์บอยแม้จะเคยมาอยู่อังกฤษแล้วกับเชลซีแต่สุดท้ายเขาไปแจ้งเกิดบุนเดสลีกาเขาย้ายมาก็แจ้งเกิดโมฮัมเหม็ดซาล่าใช่ไหมแม้ว่าอยู่เชลซีอาจจะเรียกว่าแจ้งเกิดไม่ได้ก็ไม่ถูกเพราะไม่ค่อยมีโอกาสลงเล่นนะครับย้ายกลับมาจากโรม่าก็แจ้งเกิดลีสันเบเกอร์พวกนี้แจ้งเกิดก็มีนะครับแล้วก็มีอีกหลายๆคนที่แจ้งเกิดไม่ได้นะครับยกตัวอย่างฟอริยองโตแวงใช่ไหมครับตอนนั้นเป็นปีกดาวรุ่งกำลังจะติดทีมชาติฝรั่งเศสกันยังเทพและย้ายมานิวคาสเซิลนะครับดับสนิทสุดท้ายกลับฝรั่งเศสไปติดทีมชาตินะครับหรือนักเตะอีกหลายๆคนที่ย้ายมาแล้วแจ้งเกิดไม่ได้อาทิเช่นเฮนริกมาคีทายานใช่ไหมหรือคนที่จากอังกฤษไปแล้วกลับมาอย่างจาดอนซานโชเนี่ยก็แจ้งเกิดไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีนะครับปนกันไปทั่วทั้งนักเตะที่มาจากลีกอื่นและแจ้งเกิดได้และนักเตะที่มาจากลีกอื่นและแจ้งเกิดไม่ได้มีครบเลยนะครับมาจากเกาโช ลีกเอิงบุนเดสลีกาลาลิกาลีกโปรตุเกสมีทั้งมาและแจ้งเกิดได้และแจ้งเกิดไม่ได้ผสมปนเปกันไปบางคนกากจากลีกอื่นมาเก่งในลีกอังกฤษก็มีนะครับบางคนเก่งจากลีกอื่นมาเก่งในลีกอังกฤษก็มีบางคนเก่งจากลีกอื่นมาดับในลีกอังกฤษก็มีนะครับซึ่งมันก็เป็นวัฏจักรของโลกฟุตบอลนะครับจากลีกอังกฤษเก่งๆไปดับลีกอื่นก็มีเยอะแยะแต่เราไม่ค่อยสนใจกันใช่ไหมนะครับกากจากลีกอังกฤษไปเก่งลีกอื่นก็มีเยอะแยะเช่นกันเพราะฉะนั้นมันมีหมดแหละแต่ถ้าจะเอาแบบเป็นตัวชี้วัดจริงๆนะครับเป็นอะไรที่เห็นได้ชัดนะครับเราดู top ทีมในพรีเมียร์ลีกหรือ20ทีมในพรีเมียร์ลีกนะเวลานี้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยแกนหลักระดับ key man หรือตัวจริงเนี่ยเป็นนักเตะต่างชาติที่ย้ายมาจากลีกอื่นหรือเป็นนักเตะชาวอังกฤษที่เกิดเติบโตถูกสร้างขึ้นมาจาก academy ในอังกฤษมากกว่ากันยกตัวอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้11ผู้เล่นตัวจริงประตูเนี่ยไม่ต้องพูดถึงมาจากบราซิลข้ามน้ำข้ามทะเลมาโปรตุเกสย้ายมาอังกฤษถูกไหมครับนำเข้ามาอยู่แล้วแบ็คขวาคายวอลเกอร์อันนี้สร้างเองจากอังกฤษเซนเตอร์ลูเบนดีอาร์ตจอห์นสโตนจอห์นสโตนสร้างเองลูเบนดีอาร์ตนี่นำเข้าจากโปรตุเกสแบ็คซ้ายไม่ว่าจะเป็นอาเก้หรือกวาดิโอก็นำเข้าโรดี้นำเข้าจากสเปนอยู่แล้วใช่ไหมครับเควินเดอร์บอยก็มาจากเบลเยียมมาจากบุนเดสลีกาใช่ไหมหรือแบร์นาโดซิวาก็มาจากลีกเอิงนะครับก่อนหน้านั้นก็มาจากลีกโปรตุเกสเหมือนกันข้างหน้าเจเรมี่โดกูมาจากลีกเอิงมาจากเบลเยียมนะครับแจ็คกิลิตสร้างมาจากในอังกฤษได้หมดนะครับอีกฝั่งหนึ่งจูเลียนอัลวาเรสฟิลโฟเดนนี่สร้างเองแต่จูเลียนอัลวาเรสนี่มาจากอาร์เจนตินาหน้าเป้าฮาแลนด์นะครับมาจากไหนครับออสเตรียมาเยอรมันแล้วก็ค่อยมาอังกฤษเอาแค่โครงสร้างของแมนซิตี้เนี่ย 70-80% เนี่ยก็นำเข้ามาหมดแล้วตัวหลักถูกไหมนะครับเราไปดูทีมอื่นต่อเนื่องนะครับลิเวอร์พูลประตูนี่มาจากอิตาลีก่อนมาอิตาลีก็มาจากบราซิลนะครับแบ็คขวาสร้างเองเซนเตอร์ฟานไดโกนาเต้เนี่ยไม่ได้มาจาก academy ในอังกฤษแน่นอนนะครับแบ็คซ้ายโรเบอร์สันนับได้นะครับมาจากสหราชอาณาจักรใช่ไหมตรงกลางเอนโดมาจากญี่ปุ่นมาจากบุนเดสไม่ได้เกี่ยวอะไรกันกับอังกฤษเลยนะครับแม็กอลิเตอร์โซบอสโซไลพวกนี้ไม่ได้เกี่ยวกันเลยอันนับเคอร์ติสโจนก็ถือว่ามาจากอังกฤษได้นะครับกาเวนแบกเนี้ยมาจากบุนเดสมาจากฮอลแลนด์นะครับข้างหน้านี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะไม่มีมาจากอังกฤษเลยเห็นไหมแปลว่าถ้าเราไปดูเนี่ย20 ทีมเนี่ยส่วนใหญ่นักเตะที่แบกพรีเมียร์ลีกอยู่นะเวลานี้คือมาจากที่อื่นทั้งนั้นนะครับมันก็เกิดจากการที่เขามาจากที่อื่นแล้วก็ปรับตัวได้ในอังกฤษเท่านั้นกลายเป็นว่าไอ้นักเตะที่เริ่มต้นจากในอังกฤษเลยตั้งแต่ต้นนี่แหละนะครับส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยได้ขึ้นมาเล่นพรีเมียร์ลีกกันหรอกถ้าวัดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับย้อนกลับไปนะครับมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มาคาแรชฟอร์ดโพสต์ IG 0.012% จำได้ไหมนะครับจากการเก็บสถิตินะครับเขาบอกว่านักเตะเยาวชนของอังกฤษจาก academy นะครับไม่ใช่สัญชาติอังกฤษนะนักเตะสัญชาติใดก็ได้นะที่เข้ามาอยู่ใน academy ของทีมอังกฤษที่ถูกเซ็นสัญญาขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ของสโมสรในระดับพรีเมียร์ลีกเลยนะครับจากอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยมีทั้งหมดประมาณ180กว่าคนเท่านั้นจาก 1.5 ล้านคนนะครับถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 0.012% เท่านั้นนะครับ อย่างที่มาคัสแรดฟอร์ดโพสต์ IG ไงจำได้ไหม IG Story 0.012 นะครับ แต่ว่านักเตะที่ปรับตัวจากในอังกฤษมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยฝึกฟุตบอลที่อังกฤษเริ่มมาเลยเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับในทีมชุดใหญ่เลยแค่ 0.012 เท่านั้นนะครับที่เหลือต่างชาติซื้อมาเนี่ยเปอร์เซ็นต์เกิดดับเนี่ยมีมากกว่าเปอร์เซ็นต์จะแจ้งเกิดเนี่ยมากกว่าอังกฤษผลิตเองเยอะนะครับพอไปเปรียบเทียบกับ NBA นะครับ NBA เนี่ยในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับเปอร์เซ็นต์ที่เด็กท้องถิ่นจะแจ้งเกิดนะครับขึ้นมาเล่นในระดับ NBA เนี่ยมีสูงกว่าพรีเมียร์ลีกซะอีกนะครับถ้านับจากเด็กอเมริกันใน high school ที่จบ high school มาแล้วได้เล่นใน NBA เลยเนี่ยมีอยู่ 0.2% แต่ถ้าเป็นเด็กที่จบจากมหาวิทยาลัยนะครับเล่นกีฬามหาวิทยาลัยมาก่อนเล่นบาสในมหาลัยมาก่อนแล้วมาเล่นใน NBA ต่อเนี่ยมีอยู่ประมาณ 1.2% นะครับอันนี้ถ้าสายสถิติจะเอามาวัดก็ได้นะแต่จริงๆเราไม่ต้องใช้สถิติหรอกเราดูด้วยตาเราก็เห็นแล้วว่าพรีเมียร์ลีกที่ขึ้นชื่อว่าลีกที่ดีที่สุดในโลกนะครับส่วนใหญ่นะครับคนที่แบกลีกอยู่นะครับคนที่ทำให้พรีเมียร์ลีกเนี่ยมันคือลีกที่ดีที่สุดในโลกนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นตัวที่นำเข้ามาจากที่อื่นที่เขาว่ากันว่าจะปรับตัวได้หรือเปล่าทั้งนั้นนะครับส่วนในที่คุ้นชินกับสไตล์ฟุตบอลอังกฤษนะครับอยู่ในสภาพแวดล้อมอังกฤษอยู่แล้วเนี่ยแจ้งเกิดยากนะครับแจ้งเกิดยากเพราะฉะนั้นถ้าซื้อนักเตะใหม่เข้ามาโอเคคุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยซื้อต่างชาติที่อยู่ในลีกอังกฤษอยู่แล้วมันก็ safe กว่าถูกต้องครับมัน safe กว่าอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเอาตามความเป็นจริงเนี่ยก่อนที่ไอ้พวกเนี้ยที่คุณรู้สึกว่าย้ายจากอังกฤษด้วยกันมาเนี่ยต่างชาติในอังกฤษด้วยกันมาอยู่ในอีกทีมนึงในพรีเมียร์ลีกมัน safe กว่าเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันก็ผ่านการปรับตัวมาแล้วทั้งนั้นนะครับซึ่งเปอร์เซ็นต์การปรับตัวจากนักเตะต่างชาติเข้ามาเล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับสูงกว่านักเตะที่ถูกทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยฟูมฟักมาปั้นมาตั้งแต่อะคาเดมี่เยอะนะครับแปลว่าอย่าไปกลัวนะครับการปรับตัวของนักเตะต่างชาตินะมีทั้งเกิดมีทั้งดับปกตินะครับแต่เปอร์เซ็นต์เกิดเนี่ยสูงกว่าไอ้พวกอยู่ในอังกฤษตั้งแต่แรกแน่นอนนะครับก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับวันนี้ลาก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับเล่นเกมต่อแล้ว